สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เดี๋ยวนี้ฟังข่าวก็ต้องบอกว่ามีข่าวในเรื่องของพระเจ้าเนี่ยนะครับก็พอสมควรทีเดียวนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในเรื่องของการประพฤติปฏิบัตินะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราคิดถึงนะเรื่องของการปลงผมออกบวชเนี่ยเราต้องเข้าใจเป้าหมายกันนะครับการที่เราปลงผมออกบวชเนี่ยนะเราบวชไปเพื่ออะไรนะครับเราจะบวชไปเพื่อลาภนะเพื่อเงินทองนะเพื่อสักการะนะสิ่งของต่างๆที่คนเอามาให้ นะครับหรือเพื่อคำเยินยอสรรเสริญนะมีคนบูชากราบไหว้เนี่ย นะมันใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยนะครับบางทีเราดูเรื่องราวนะครับการวิวาทะกันนะระหว่างนักบวชกับนักบวชนะครับหรือว่านักบวชกับชาวบ้านฆราวาสเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าเราพิจารณาดูมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะเราต้องรู้ก่อนนะครับนะผู้ที่ออกบวชเนี่ย เราบวชเพื่ออะไรนะถ้าเราบวชเพื่อลาภนะเพื่อสักการะนะเพื่อสรรเสริญเนี่ยมันก็ไม่สมควรนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะผู้ที่ออกบวชนะเราต้องบวชเพื่อมรรคนะเพื่อผลนะเพื่อนิพพานเท่านั้นนะไม่งั้นแล้วเนี่ย ก็เหมือนเราติดหนี้แหละครับติดหนี้การเลี้ยงดูนะอาหารน้ำนะที่พักอาศัย นะเครื่องนุ่งห่มนะยารักษาโรคเนี่ยนะจากชาวบ้านนั่นเองนะเพราะฉะนั้น ในครั้งพุทธกาลนะครับเราจึงมองเห็น นะผู้ที่ออกบวชจริงๆเนี่ยนะพระพุทธเจ้าจะนะตรัสสอนนะเตือนนะถึงเรื่องของการฝึกฝนปฏิบัติธรรม นะเพื่อให้เข้าใจเป้าหมาย นะให้ได้มรรคให้ได้ผล นะให้ไปถึงนิพพานนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจประเด็นนี้นะซึ่งหลังๆนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะ คนที่ออกบวชบางทีก็บวชตามประเพณีก็มีนะบางทีบวชแก้บนก็มีนะบางทีบวชเพราะว่ายากจนก็มี นะจึงทำให้การบวชเนี่ยนะกลายเป็นว่าไม่ตรงกับเป้าหมายนะไม่ตรงกับเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าเราทราบได้อย่างไรนะว่าเป้าหมายที่พระพุทธเจ้านะตั้งพระองค์ตั้งพระทัยนะตั้งพระทัยของพระองค์ไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยคืออะไรเราก็ต้องฟังนะเมื่อพระองค์ประกาศนะ พระศาสนาครั้งแรกนะในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะพระองค์ได้แสดงทางนะสุดโต่งสองทางนะครับที่ผู้ออกบวชเนี่ยนะไม่ควร นะดำเนินไป ทางสุดโต่งสองทางนั้นก็คือ1ก็คือทางที่ใช้ชีวิตเหมือนกับชาวบ้านฆราวาสที่เป็นปุถุชน นะก็คือการที่มุ่งเน้นการที่มีกินกามเกียรติพูดง่ายก็คือเสพกามอ่ะนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อย่างนี้เป็นทางที่ไม่ควรดำเนินใช่ไหมถ้าเรานึกถึงชาวบ้านฆราวาสทั่วไปนะที่เป็นปุถุชนนะศีลห้าก็ไม่มีนะก็ บางทีก็นะปนนะกับอบายมุขอ่ะนะพวกสุรานารีนะพนันอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนนะว่าทางสุดโต่งสองทางเนี่ยทางแรกก็คือกามสุขาริกานุโยคหรือการมุ่งเสพกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะเขาเรียกว่าเหมือนมัวเมาในกามอ่ะนะมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรสำหรับนักบวช และทางที่สองก็คือการมุ่งทรมานตนเองนะ ประการที่สองเนี่ยยุคสมัยนี้เราจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าในครั้งพุทธกาลมีเยอะคือบำเพ็ญทุกขกิริยาเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญน่ะ ทรมานตนเองนะบางทีก็ยืนขาเดียว นะครับนอนบนหนามอย่างเงี้ยนะหรือว่า เขาเรียกว่าทรมานตัวเองนะเพราะเชื่อว่า กิเลสมันจะตายไปอ่ะนะคือบำเพ็ญตบะนะให้จิตใจ นะครับทนได้นะทนทานต่อสิ่งต่างๆเนี่ยนะซึ่งพระเจ้าบอกว่า ทางสุดโต่งในทางนั้นคือการบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยก็ไม่ใช่ทางคือทางสุดโต่งสองทางนี้ไม่ควรดำเนินนะสำหรับนักบวชนะบรรพชิตนะนี่พระองค์ประกาศไว้ชัดเจนนะครับในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วพระองค์ก็แสดงทางสายกลางเอาไว้ว่าทางสายกลางนะที่บรรพชิตเนี่ยควรเดิน ทางที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์นะความหลุดพ้นก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการนะก็คือทางเดินที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ8นะก็คือสัมมาอาชีวะ นะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิแล้วก็สัมมาสังกัปปะนะถ้าผู้ใด เดินตามทางเนี้ยซึ่งเราเรียกย่อๆว่าไตรสิกขา นะศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ทางเดินนี้แหละไปทางเดินนี้ครับนะจะไปสู่ความพ้นทุกข์นะความดับทุกข์และจะเป็นผู้ที่เห็นอริยสัจสี่ นะก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันแก่นคำสอนพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยอยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะพระองค์ตรัสแสดงไว้ถึงทางที่นักบวช บรรพชิตเนี่ยควรจะเสพให้มากนะท่านจะบอกถึงกิจในอริยสัจสี่ นะทุกข์นี่ควรจะกำหนดรู้นะสมุทัยนี่ควรละ นิโรธนี่ควรทำให้แจ้งนะครับนิพพานเนี่ยควรทำให้แจ้งแล้วก็มรรคเนี่ยควรจะเจริญให้มากนะฝึกฝนตนเองให้มากเพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยนะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยจึงบรรลุมรรคผลไปถึงนิพพานนะเป็นพระอริยบุคคลมากมายนะมากมายจริงๆทำให้พุทธศาสนาเนี่ยรุ่งเรือง ผมบอกแล้วนะครับพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองไม่ได้อยู่ที่นะศาสนาวัตถุศาสนาพิธี ไม่ได้อยู่ที่ตำรับตำรานะแต่อยู่ที่บุคคล นะซึ่งทรงมรรคทรงผลนะเป็น พระอริยบุคคลเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยมีจำนวนมาก นะหรือน้อยถ้ามีจำนวนมากก็เจริญรุ่งเรืองนะถ้ามีจำนวนน้อยนะครับก็รุ่งเรืองน้อยนั่นเองถ้าไม่มีในที่สุดก็จะอันตรธานหายไปนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเป้าหมายของการบวช นะแต่พอเรามองดูนะ นักบวชในยุคสมัยนี้นะเขาบวชไปเพื่ออะไรนะบวชไปเพื่อลาภสักการะสรรเสริญนะครับหรือว่าบวชไป นะเพื่อจะได้มรรคผลนิพพานนะเพราะฉะนั้น จึงแตกต่างกันนะแล้วเราถึงเห็นเรื่องราวนะที่เกิดขึ้นในข่าวในสังคมเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับ รวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะครับไม่เฉพาะในนักบวชเท่านั้นนะครับ รวมถึงชาวบ้านฆราวาสเนี่ยก็สามารถที่จะบวชใจถึงแม้ไม่ได้บวชกายนะบวชใจ สามารถเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็สามารถบรรลุมรรคผล นะนิพพานได้เช่นเดียวกันนะเหมือนกับนักบวช ในครั้งพุทธกาลก็มีมากนะครับผู้ที่ตั้งใจนะประพฤติปฏิบัติธรรมนะที่เป็นชายที่เป็นอุบาสก แล้วก็ที่เป็นหญิงนะที่เป็นอุบาสิกาที่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นะได้ไปปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลก็มีไม่น้อยนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระเจ้าตรัสสอนเนี่ยเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ยนะแล้วก็พระองค์ได้ประทานนะคำสอนของพระองค์เนี่ยที่ว่าพุทธศาสนาให้แก่พุทธบริษัท4นะครับก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย นะครับก็คือจริงๆแล้วเป็นทางเดินนะที่จะไป ถึงซึ่งความดับทุกข์ นะไปรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ4นะก็จะเกิดมรรคผลในจิตใจนั่นเองนะ เรื่องของมรรคผลนะนิพพานเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นในจิตใจนะครับนะไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ เพียงแต่ว่าเครื่องแบบเนี่ยนะเป็นสิ่งที่บอกเตือนนะผู้ที่ออกบวช นะว่าเครื่องแบบเนี้ยนะพระพุทธเจ้า นะครับประทานไว้นะเป็นบรรพชิตเนี่ย ซึ่งเป็นทางตรงที่สุดแล้วนะที่จะไปสู่ มรรคผลนิพพานนะความดับทุกข์แล้วก็เห็นอริยสัจสี่นะได้เร็วได้ตรงที่สุดละ พระองค์จึงประกาศธรรมจักรกัปสูตรนะครับครั้งแรกนะให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะซึ่งก็คล้ายๆนักบวชนั่นแหละครับ นะก็พอฟังปุ๊บเนี่ย พอจบนะครับนะพระอัญญาโกณฑัญญาก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเลยนะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเลย นะครับเพราะฉะนั้น การบวชนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่บวชเพื่อลาภสักการะสรรเสริญนะครับแต่เพื่อมรรคผลนิพพานเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ตัดใจออกบวชบวชกายก็ต้องเข้าใจเป้าหมายนะไปถึงเรื่องของการบวชใจและไปให้ถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานนะครับไม่งั้นแล้วก็ จะนับว่าเสียโอกาสนะเราก็จะเป็นหนี้ชาวบ้าน นะส่วนชาวบ้านฆราวาสก็สามารถนะครับปฏิบัติทางจิตบวชใจนะไปถึง การรู้อริยสัจสี่เช่นเดียวกันนะได้มรรคผลนะในจิตใจได้เช่นเดียวกัน นะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะเห็นในยุคสมัยนี้นะก็วุ่นวายพอสมควร นะครับในวงการสงฆ์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ